คุณว่าชื่ออะไรนะคะ
แม่ถาวรสมเพาะค่ะ
แม่ คุณแม่ถาวรอ่ะอยู่ไกลหนูติดไมค์นะโอเคคุณแม่ถาวรคุณแม่ถาวรป่วยโรคประจำตัวอะไรคะ
ค่ะ เบาหวานไขมันความดันเยียบ
ค่ะ สามโรคนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดแล้วทีนี้อาการที่กินเนี่ยกินเป็นมานานหรือยังคะกี่ปีแล้ว
11 ปีแล้วค่ะ
เป็นมา11 ปีแล้วนะ
ค่ะ 11 ปีแล้วค่ะ
11 ปีแล้วเนาะเขียงในฟิล์มก็ได้บัดเนี่ย
ค่ะ จ้ะ
ทีนี้กาแฟอลาดินก่อนที่จะกินอาการเป็นยังไงบ้าง
ปกตินี่แม่สิเป็นคนบ่กินกาแฟนะคะ
จ้ะ โอ้แม่เป็นคนบ่กินกาแฟเลย
คือบ่กินกาแฟเลยกินบ่ได้นะ
จ้ะ กินบ่ได้เลย
ค่ะ แม่ก็กิน ทีละครึ่ง
นี่ผู้ใดแนะนำให้กินแม่
จ้ะ คำพัน
เออป้านางเอออ๋อพี่นางเมื่อกี้นี่เองเนาะ
แม่นางจ้ะ จ้ะ ค่ะ
นี่เพิ่นไปบอกว่าจังไดบ่กินกาแฟเปลี่ยนใจกินกาแฟ
อัน เพิ่นไปเว้าว่าอันลองกินเบิ่งเจ้าก็ปวดขานำปกติแม่สิมีโรคประจำตัวอยู่แล้วก็เป็นโรคเบาหวานความดันแล้ว ก็
ปวด
ล้มน้ำนะล้มกระดูกร้าวที่นี่ไปเข้าเฝือก
โอ้ ติ จ้า
ย่างบ่ได้อยู่ 2-3 เดือนคุณหมอเข้าเฝือกให้
จ้าจ้าจ้า
ที่นี่มันปวดแม่นางก็เลยว่า
อ๋อ
ลองกินตัวนี้ลองเบิ่งน้ำเบิ่งดูเทื่อมันดีที่แรกก็บ่เชื่อว่าเพราะว่าเจ้าของบ่กินกาแฟแม่นบ่ล่ะ
อ่า จ้าจ้า
กินเท่าใดมันก็สิแพ้แล้วก็สิเฮ็ดให้ใจสั่น
อ๋อ เออโอ้โอ้โอ้มันบีบหัวใจ
นะเมื่อย จ้ะ
จ้า
เหงื่อแตกเลยกินเท่าใดก็ดีกินนิดเดียวก็บ่ได้กาแฟ้นะ
เมื่อ โอ แพ้แพ้แม่บัดนี้
ที่นี่ เอ๊ะสิลองกินเบิ่งเฮ็ดจังได
จ้า
ที่นี่พ่อแม่นางไปบอกก็เลยว่าเอามาลองเบิ่งจักหาซองเบิ่ง
อ๋อเอาหาซองเอาเครื่องกล่อง
นะ จ้ะ หาซองที่นี่กินเท่าละ
กินนะ
ซองนึงกินสองเทื่อสองมื้อ
โอเคโอเค เป็นยัง
สองเช้าอ่ะนะ
ติเออจ้าจ้าเป็นยังไงบัดเนี่ยใจสั่นบ่
ซองนึงอ่ะ ค่ะ กะมันกะที่แรกมันก็เป็นวิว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 อยู่แต่ว่ารู้สึกว่ามันสิมีอาการแบบ รสชาติของกาแฟมันสิมันๆแล้วก็มันบ่เฮ็ดให้คือกาแฟธรรมดาเนาะ
จ้า เออแซ่บ
ก็กูกินได้คิดว่าก็กินไปกินไป
จ้าเออ
ที่สองที่สามมากอะ ความรู้สึกในร่างกายคือเวลานอนน่ะ
จ้า
เฮา พอเฮาตื่นขึ้นแต่ละเทื่อเฮาก็สิพลิกคิงแม่นบ่มันจะปวดแต่ก่อนน่ะมันจะปวดพลิกแล้วมันจะป้วดมันบ่เบานะ
จ้า โอ จ้าจ้าจ้า
ที่นี่พอมากินกาแฟนะ เฮาพลิกไปสิ
เออ
ขาเหยียดออกมันก็เหยียดออกได้ง่ายมันจะบ่เจ็บนะ
อ๋อมันสิบ่โอยคือเก่า
จ้ะ
จ้า
ที่นี่ก็เอ๊ะรู้สึกว่ามันจะตอบโจทย์อยู่หรือเปล่าวะคิดว่าก็กินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆแต่กินเครื่องซองคือเก่า
เออกินไปเรื่อยๆโอ
เดี๋ยวนี้ก็ยังกินเครื่องซองอยู่
้ เบิดจักกล่องเหรอคะแม่บัดเนี่ย
3 กล่องเครื่องแล้ว
อืม3 กล่องครึ่งแล้วนะคะทุกคนนะแล้วดีบ่บัดเนี่ยบัดนี้เป็นจังได
จ้า ที่นี่เบิ่งเจ้าของแล้วอะ ความรู้สึกคือร่างกายตอนกลางคืนเนาะบางเทื่อเขานอนทาคุดคู่แนวนี้แม่ว่าเหยียดออกว่าจะเจ็บที่นี่พอเหยียดปุ๊บมันได้สบายนะ
จ้า โอ
มันสิบ่เจ็บเหมือนเมื่อก่อนเขาบ่ได้กินกาแฟเนาะ
้ ได้เลย จ้า
เวลาเขาสิเหยียดออกก็สิค่อยดึงแขนออก้
โอ เส้นมัน
ขาคือกัน
เอ็นมันหดเอ็นมันอันนี้ไป
มันน่าจะเป็นแบบนั้นพอเฮามากินตัวนี้แล้วมันเหยียดออกได้ง่าย
เอ็นเข้ากด เออ
มันเบาตัวประมาณนั้นนะ
มันเบาตัวเอ้ยค่ะ
คือ คือขานี่ที่มันเจ็บนี่นะหมอก็บอกเลยได้ว่า
ค่ะ
ขาแม่นี่มันสิเป็นไปกับแม่แบบนี้ตลอดชีวิตเด้อแม่เด้อ
เป็นหยังล่ะแม่
แม่ล้มแม่ลื่น้
โอ แม่ลื่นล้มจ้ะ
ล้มที่นี่กระดูกมันร้าว
วัตถุมันร้าวมันเลยปวด
หมอสิผ่าตัดแม่ก็เลยว่าแม่บ่ผ่าดอก
อืม
แม่ก็ปรึกษาหมอว่าถ้าสมมุติว่าแม่ผ่ากับบ่ผ่าไหนมันรักษาหาย
จ้ะ
เร็วกว่ากันหมอก็ว่าพอๆกันแม่ก็เลยตัดสินใจว่าบ่ผ่า
จ้ะ บ่ผ่าดีกว่าเนาะ
จ้ะเพราะว่าแม่มีโรคประจำตัวหลายอย่าง
บ่เสี่ยง เออนั่นตั่วโอ๊ย
ที่นี่ก็เลยมากินตัวนี้รู้สึกว่าตัวหมอคือว่ามันสิไปกับเจ้าของตลอดชีวิต
อา
มันก็บ่ปวดนั่นน่ะ
ว้ายเห็นไหมคะเห็นไหมคะหมอบอกว่าจะต้องปวดตลอดชีวิตเนาะไปนำกันจนว่า
เออ ใช่ ใช่
มื้อสุดท้ายว่าติหมอความหมายเพิ่นเนาะ
แม่น ที่นี่พอมากินตัวนี้แล้วก็กินไปนำฟังเจ้าของไปนำบ่ค่อยเชื่อคนอื่นปานใดนะคือแม่สิเป็นคนบ่ค่อยเชื่อคนอื่นปานใด
จ้ะ
คือต้องเอาตัวเจ้าของพิสูจน์จังซี้นะ
แม่นแม่นโอ้ถือว่า
ความหมายนะ
ก็ถูกใจแม่อยู่เนาะ
จ้า
หนึ่งคืออาการเจ็บปวดเราดีขึ้นเนาะแม่เนาะ
ค่ะ จ้ะ
ขาที่รถล้มว่าเป็นกระดูกร้าว
แม่บ่ได้รถล้มแม่ย่างล้มเอง
โอ้แม่ย่างล้มล้มจนกระดูกร้าวเนาะแม่เนาะ
จ้ามันล้มจังท่าใดก็บ่ฮู้มันลื่นนะ
บ่ โอ้ตายจนว่า
เออ
ล้มจนกระดูกร้าวหมอบอกว่าสิปวดจั่งซี้ไปจนนา
นั่นแหละ ใช่
สิ้นสุดซึ่งกันและกันบัดทีนี้มากินกาแฟอาลาดินเลย
ค่ะ รู้สึกว่ามันบ่ปวด ถ้าปวดนี่ถ้าเฮาย่างหลายๆมันก็เป็นเรื่องธรรมดามันก็ปวดแม่นบ่คะ
อ้าวใช่ๆๆแม่นแม่นแม่น
คือเฮาก็ต้องเข้าใจเขานำแม่นบ่คะ เออนั่นล่ะ
ก็ ถือว่าเส้นเอ็นน่ะกลับมาทำงานได้ดีขึ้นเนาะแม่เนาะแล้วก็อันอาการปวดน่ะลดลงแสดงว่าเส้นเอ็นที่เกิดอาการอักเสบหรือฉีกขาดถูกการดูแล
จ้าจ้ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็เลือดเราสะอาดขึ้นน่ะหน้าใสเนาะแต่ละท่านนะหน้าใสขึ้นเลยนะคะเนาะถือว่าวันนี้ก็มันก็เหมือนเดิมนั่นก็คือถือว่าประทับใจเนาะ
จ้ะ จ้ะ ค่ะ นั่นแหละ จ้ะ จ้า
เรากินเบิดแค่บ่
แล้วจะกินต่อไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆนะ
จนกว่า
เออเราจะหายเป็นปกติเนาะ
หายเป็นปกติแล้วก็ต้องกินนั่นแหละ
ก็จะกินนะ เยี่ยมเลยนะคะ <laughs> เพราะว่ากินแค่วันละครึ่งซองเองนะคะ
ค่ะ จ้า ค่ะ
นะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณอลาดินนะคะค่ะ
นะคะต้องขอขอบคุณนะคะ เห็นไหมคะ หนูก็จะขอ เผยแพร่วิดีโอนะคุณแม่อนุญาตหนูเผยแพร่อยู่เนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
แม่เพื่อเป็นวิทยาทานนะคะนะคะจบไปแล้วหนึ่งเคสนะคะเคสกระดูกร้าว
ได้